ไปไปกินกันไม่ยุ่งกับป้านิ่งละ จะกินละ นี่ครับ เพื่อนๆครับ นี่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  มาทอดทอดทอดเอาแต่ป้านิ่งนี่ทำเต็มสูตรเนี่ยกรอบจริงกรอบทั้งวี่ทั้งวัน กรอบนาน อ่ะมา
แล้วกันนะ
ตามสัญญาครับเพื่อนๆครับ
ทำให้โดโด้ก่อนนะ
ใช่ทำให้โดโด้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูมาดูสองเมนู ของป้านิ่ง อ่าของพี่โดโด้ต้องมีไข่ดาว เส้นใหญ่ผัดขี้เมาหมูกรอบไข่ดาว อาหารหลักสำหรับร้านป้านิ่งสุด
สูตรโดโด้ สูตรโดโด้
กินมั้งแต่เขากี่ขวบอะป้านิ่ง
โห ตอนนั้นมันปหนึ่งได้เปล่าวะ
ใช่
น่าจะรู้ว่าเล็กอ่ะ ตั้งแต่เล็กเลยอ่ะ
เดินเดินเดินก๊อกแต๊กก๊อกแต๊กมานะ
ใช่ ใช่
ตั้งแต่ป้านิ่งยังสาวสวยอยู่เลย
เออเออดิมัน
<laughs> ตอนนี้ก็สวยเหมือนเดิม
เตี่ยบอกว่าเด็กในหมู่บ้านโตเพราะไอ้นิ่งเหรอ
ไม่ใช่ตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่ไม่ใช่ร้านนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่ร้านอยู่ตรงนู้น
ใช่ตรงต้นมะขาม
เนี่ยตรงนู้น
อืม
แล้วก็ตรงนู้นเขาก็เปลี่ยนเป็นสอสะพานมอญเขาก็ป้านิ่งก็เลยย้ายมาตรงนี้
ย้ายมาตรงนี้
ดูไข่ดาวก่อนอันนี้แหละคือไข่ดาวของแท้สูตร สูตรป้านิ่งไข่ดาวคลิปที่แล้ว ทำตามลูกค้าสั่ง
อ่า
แต่ไข่ดาวสูตรป้านิ่งต้องแบบนี้เนาะ ทอดแบบนี้นี่ทอดแบบ ใครๆก็ต้องชอบไข่ดาวแบบนี้
ไม่ที่ร้านกะเพราไก่กะเพราไข่ดาวต้องไม่สุก
อ่ากะเพราไข่ดาวต้องแบบนี้
ถ้าสุกต้องกรอบ ถ้าสุกต้องกรอบนะ
ใช่
ที่ร้านไข่ดาวไม่สุก
นี่เนี่ยเขาจะสไตล์นี้ครับกำลังดี ขอบกรอบกรอบ อ่าพริกลง
อืมเดี๋ยวนะโดมกินไม่เหมือนคนอื่น
อ่า
โดกินผักคะน้า
อืม
แต่ถ้าเป็นคนอื่นเราก็จะใส่ถั่วใส่เห็ดใส่ข้าวโพด
ไม่ใส่ โดโด้เขี่ยทิ้งหมดเอาป้านิ่งใส่ไป
ของโดเขาต้องเป็นแบบ
อ่าเส้นใหญ่ลง อืม
อืม จานมาทางนี้ เก้าห้า โอ้ย ค่ะ
กะเพราลงนะ อ่า
เดี๋ยวเราเอาหมูกรอบลงทีหลัง
ใช่ครับ
มันจะได้กรอบ
ตามสไตล์ อืม เรียบร้อยนี่ อัญเชิญหมูกรอบมา <laughs>
อืม
นี่ที่จริงเคยบอกป้านิ่งป้านิ่งทำหมูกรอบวันไหนอยากจะขอมาดูไม่ได้ดูกันสักทีเนาะ
โอ้มันนานมากอาจารย์
ใช่
ก็ต้มตีเมื่อวันนี้นะต้มไปตอนตีห้านะ
อ่าต้องต้มตอนตีห้า
เออไม่ถ้าตื่นตอนไหนก็คือต้มตอนนั้นน่ะตื่นตอนไหนก็คือต้มตอนนั้นน่ะ
เพราะป้านิ่งอ่ะทำทำเต็มสูตรอ่ะไม่ได้ไม่ได้แบบทำแบบง่ายๆ
อืม
บางร้าน
แล้วมัน มันแบบว่ามันนานอ่ะพอจะเสร็จอ่ะ
อืม
นานมาก
บางร้านอาหารตามสั่งเขาเอามาทอดทอดทอดเอาแต่ป้านิ่งนี่ทำเต็มสูตรเนี่ยกรอบจริงกรอบทั้งวี่ทั้งวัน กรอบนาน
อืมเสียงรถใครวะอ๋อ อ่ะดู
ครับ
อืม
ลงกระทะไปแล้ว เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนี่สูตรพี่โดนสูตรพี่โด ไข่ลง
อ่าโดโด
อ่าป้านิ่งโชว์ โชว์ก่อนอ่านี่ครับมา
ตุ๊กวานหยิบช้อนให้หน่อยดิ
พี่โดมา
มือพี่นิ่งเพื่อน
พี่โดมาเอาไป ไปนั่งไปนั่งโต๊ะนู้นไปนั่งโต๊ะนู้นอ่าโต๊ะประจำ โดครับนู้น นั่งตรงนู้นอ่านั่งรอก่อนนะนั่งรอพ่อก่อน
เอาให้น้องอ่ะช้อน
ให้พี่โดรอก่อนเพราะว่าจะดูผัดไทยผัดไทย
พี่โดโดเอาน้ำเปล่าจะได้ให้น้าตุ๊กตักให้
อืม นี่ครับ มาดูเมนูผัดไทยครับ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยให้เขาทำตอนนี้ไม่ได้หรอก
ใช่
กว่าเขาจะนั่นนะหกโมงเกือบทุ่มนะ ตอนเย็นค่อยมาเอา
แล้วแต่
อ่ามาดูเครื่องผัดไทยเนี่ยป้าป้านิ่งเตรียมมาแล้วเนี่ย อ่าลงครับ อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเกิดเพื่อนลืมเบอร์ใครอยากจะโทรสั่งไว้ก่อนได้เพราะมี เอฟ ซี บางคนโทรสั่งไว้ ทำบอกเวลาไว้แล้วขับรถมาก็วิ่งมาเอาตรงนี้ได้
ใช่ ใช่
เบอร์เลยนะป้านิ่ง
ศูนย์สองสี่หนึ่งสองเจ็ดแปดสามเก้าค่ะ
เบอร์ อ่านี่เดี๋ยวผมขึ้นเป็นตัววิ่ง
จ้า
แล้วก็ขึ้น ผมไม่เอาวุ้นเส้นนะ
อาจะเอาเส้นธรรมดานะโอเค
ผมเอาผัดไทยธรรมดา
ได้ได้
วุ้นเส้นนะคือครูตั๊ก
คุณตั๊ก ใช่ใช่คุณตั๊กเขาชอบทาน
ผมเอาผัดไทยแบบปกติ
ได้เส้นเล็กปกติ
อ่านี่ครับปกติผัดไทยปกติของผม
ไม่หนักเส้นนะ หรือว่าเอาเพิ่มหน่อย
ไม่แค่นี้แหละแต่เดี๋ยวผมจะกินผักเยอะ
ได้
อาหารตามสั่งต้องสั่งได้ฮะ
ใช่มีสุกี้ แต่ว่าสุกี้กลับบ้านมันก็ไม่อร่อยนะมันต้องมากินที่ร้านนะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนๆ ป้านิ่งเขาเปิดเปิดร้านแล้วเดี๋ยวผมจะมาเรื่อยๆวันไหนมากลางวันนี่แหละกลางวันผมจะพาโดโด้มาแล้วก็กินนู่นกินนี่ก็เมนูวันละเมนูเนาะ
อืม อืม
ขอป้านิ่งอย่ามาสายๆหน่อยไม่มาตอนป้านิ่งยุ่ง อืมรวดเร็วมาก น้ำมะขามนี่ปรุงรสไปแล้วป่ะ
มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายเกลือ
น่าเห็นไหมผมว่าไม่ใช่น้ำมะขามเฉยๆคือปรุงไว้แล้วไม่งั้นมันจะถึงจะรวดเร็ว
เกลือ ไม่ใช่ค่ะ ปรุงไว้แล้วแล้วเราก็เติมอีกหน่อยนะเติมต้องเติม
อ่า อ่า ไอ้นี่มีเยอะไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาวางในจานให้ผม
มี มีค่ะอาจารย์มี
ผมจะกินผักเยอะ
ได้
ๆอ่าผัดไทยหมูกรอบ ฟืบลงไป อืม อ่าคราวนี้แหละไข่ ขอคิดพิเศษไข่สองฟองได้ไหม
ได้
อ่าขอพิเศษไข่สองฟอง
ได้เลย
นี่ครับ <laughs>
เดี๋ยวนะเปิดมาหน่อยกัน
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมี เอฟ ซี บอกไปวุ่นวายเขาไปยืนแล้วก็ไปยุ่งไปอย่างนั้นสั่งนู่นสั่งนี่
โอ้ยสั่งได้ชอบให้สั่งนะ ชอบเออ
ชอบเอาแบบนั้นแบบนี้เนาะ
คือจะทานยังไงก็บอกมา
ใช่
เราตามใจอยู่แล้ว
นี่นี่นี่แหละคือ จุดเด่นของร้านป้านิ่งฮะ
อืมกินยังไงบอก
คนแถวนี้ป้าเอาแบบนั้นแบบนี้ป้านิ่งไม่เคยบ่นบอกได้
อ้าว ไหนบอกให้ไปส่งไง เออ
<laughs> หมายว่าลูกค้ามาแล้ว อืม วันไหนทำไอ้นี่อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ขนมผักกาดอ่ะ
อ๋อ
เห็นตอนนั้นทำลงคลิปแล้วก็ไม่ได้กินฝีมือป้านิ่งอ่ะผมชอบมากเอาขนมผักกาด
ประกาศชอบมากเลย
ใช่ หมูกรอบก็มาหั่นหมูกรอบ
เมื่อวานเนี้ย กินส้มตำมาหลายวันแล้ว <coughs> กินส้มตำใส่หมูกรอบกับ
<laughs> ได้
อาจารย์เคยเคยเห็นร้านตรงนี้ไหมป้าที่เลยท่าศึกษาแบบ
ฮะ
ส้มตำแกขายยี่สิบบาทจะขายได้ไงวะ แต่ตำอร่อยด้วยนะจะบอกให้
เหรอ
ถ้าไปลงให้แกสงสัยแกคงตำระเบิดเลยมั้งเพราะแกขายถูกก็ที่ป้าที่ขายกล้วยปิ้งไง
อยู่ตรงไหน
โอ้ตำอร่อยด้วย
ชาติศึกษานะ
เออเลยไปหน่อยอ่ะ
เลยไปทางไหนเลยไปทางไหน
อะไร เลยจะออกวัดใหม่
อ๋อที่ครูตั๊กเขาชอบไปซื้อข้าวเหนียว
เหรอแต่
ทางซ้ายใช่ไหมทางซ้ายอ่าครูนั่นน่ะวันนั้นผมก็ไปซื้อข้าวเหนียวอ๋อแกตำส้มตำอร่อยเหรอ
ใช่ใช่ เหรอ โอ้โหอร่อยอร่อยมากๆไม่รู้นะ
อ่า
เราว่ามันอร่อยใหญ่ไปมั้ง
โอเค รู้ละรู้ละเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปจัด
ไปจัดให้ป้านะใส่ป้าผัดไม่ทันไอ้ทำไม่ทันแน่แค่นี้เองแล้ว
เห็นเห็นเห็นแก ดุแกหน้าเหมือนดุอ่ะ <laughs> ไม่ดุใช่ไม่ไม่เคยถูกดุแต่หมายถึงว่าเหมือนแกจะดุ
ละก็ไม่ดุนะ แกจะบอกว่าช้าหน่อยนะ
<laughs> อ่าอ่า
มะละกอไม่รู้นะแต่เราชอบมะละกอแบบเนี้ย
แต่ แต่วันก่อนก็ไปซื้อข้าวเหนียวอ่ะ
เหรอเราชอบที่แกสับมะละกอแบบ
แล้วแกก็ทำข้าวเหนียวแบบนี่นี่โอ้ยดูจานดิจานประมาณนี้เลยครับ
อืม พอไหมเนี่ยไม่พอได้ให้เด็กเอาใหม่
อ่าอ่าเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวเดินมาหยิบเอง
ได้ได้ได้หมดแล้วล่ะ
อ่า
ตุ๊กเราใส่ใส่ถั่วให้อาจารย์หน่อยอาจารย์เขาจะถ่ายรูป
ใช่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 ใส่ถั่วหน่อยครับ
อืมถั่วใส่ไหม
อืม นี่ สุดยอด มาเราป้านิ่งอ่ะป้านิ่งป้านิ่งอ่ะยกให้ผมก่อนไอ้หนู <laughs> หนูเอามานี่ก่อน <laughs> ทำปกดาราก่อนเดี๋ยวให้ดาราดาราขึ้นหน้าปกก่อน เพราะปกมันจะตั้งชื่อว่าผัดไทยหมูกรอบป้านิ่ง อ่าสบตายิ้มให้ เอฟ ซี ผมหน่อยครับขอบพระคุณครับนี่ถูกต้องเลยขอบคุณครับ <laughs> ไปไปกินกันไม่ยุ่งกับป้านิ่งละ
ก็เซเว่น
จะกินละ นี่ครับ เพื่อนๆครับ นี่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 
อืม
พี่โด นั่งตรงนี้มีพัดลมนะไม่รู้เสียงพัดลมนะอ่ะถอดถอด ถอดแมสถอดแมส
อืม
ถอดแมส ป้านิ่งมีตะเกียบไหมเนี่ย ป้านิ่งมีตะเกียบไหม ขอตะเกียบ พอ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  พอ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  อ่ะพี่โดทานเลยเสียงพัดลมหรือเปล่าฮะ โอเคเห็นไหมสะอาดสะอ้านตะเกียบไม้ ใช้แล้วทิ้งอืม ดูพี่โดทานก่อน เดี๋ยว เอฟ ซี จะบอกว่า ไม่ถ่ายพี่โดโด นี่ฮะ พี่โดกินมาแต่เด็กอ่ะ
อืมคือ เอามะนาว
อ่า ป้านิ่งบอกโอเลี้ยงอร่อยมากมายชงเองใช่ไหมฮะ อร่อยสามโลกด้วยเหรอชงเอง
ชงเองจ้าอาจารย์ก็อร่อย
นี่
พอไหมตุ๊ก ตุ๊กพอไหม เนาะพอไหม
โดโดไข่ดาวหายไปอย่างรวดเร็ว <laughs> เดี๋ยวต้องไปรีรีรีดูว่าไข่ดาวไหน
อืม อืมอืม
โดโดจะชอบกินที่ร้านป้านิ่งมากเพราะว่า ถ้าซื้อกลับบ้านนะก่อนหน้านี้ เมนูเนี้ยจะซื้อกลับบ้านตอนที่ร้านป้านิ่งยังไม่ให้นั่งนะ
อืม
เมนูเนี้ยจะซื้อ
อืมอืมอืม
ให้พี่โดโดกลับบ้านตลอด แต่ว่าพอมาตอนนี้ก็ได้นั่งแล้วพอนั่งปุ๊บมันได้เหมือนกับได้กินร้อนๆไง พอกินร้อนๆก็จะอร่อย นี่
ยากครับ
จืดจืดอื้อหือให้ป้านิ่งรู้ว่าผมสายเปรี้ยวให้มะนาวมาครึ่งลูกเลย แต่เดี๋ยวจะต้อง ตัดว่าเปรี้ยวกับหวาน ผมผมจะไม่ไม่ไม่เค็มนะเพื่อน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 สังเกตไหมขอบคุณครับขอขอเครื่องเครื่องปรุงหน่อยครับ อ่าขอบคุณครับ นี่ เพื่อนมันจะเห็นว่าผมจะไม่สายเค็มนะเวลากินก๋วยเตี๋ยวอะไรผมจะไม่แตะน้ำปลา เอ้ย เอานี่ครับ เติมพริกหน่อยพริกป่น ขอเผ็ดๆนิดนึงพัดลมเป่า เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยว ปลิวไปโต๊ะอื่น
โอ้โห
มาตอนบ่ายคล้อยฮะนี่เกือบเกือบจะบ่ายสองครับมาตอนนี้เพราะว่า มา เวลาราชการ
อืม
<laughs> ไม่ใช่ราชการ
อืม
เวลาพัก เวลาเที่ยงเนี่ยโอ้ย
อืม
ผมไม่ได้ชกมกนะ พัดลม พัดลมอยู่นี่ นี่ครับ
Not very
ใช่ ไม่ได้เยอะนะเนี่ยมันติดอยู่ก้นช้อน โอ้ ปลิว ลมพัดปลิวหมดเลย มา ปลิวโลกเกลี้ยงไปแล้ว นี่ ไม่ใช่น้อยนะเพื่อนๆเนี่ยว่านิ่งให้เนี่ยเต็มชามไปหมดเลย นี่ครับ มันกระจัดกระจายเพราะพัดลมพัดลมตัวเบลเลอร์อยู่นี่ อึ๊บ กินไม่ทันพี่โดแล้ว ผัดไทยหมูกรอบ มีบอกก่อนนะเดี๋ยวจะมีดราม่าบอกว่า จะมีดราม่าอาจารย์มากินนี่เขาเลยผัดให้เยอะผัดให้ดูดี
อืม
ไม่ไม่ใช่นะครับ จาก ถ่ายไม่ถ่ายก็ป้านิ่งก็ให้แบบนี้แหละ ไข่ป้านิ่งอร่อยมาก ราดหน้าอีกอย่างนะราดหน้าป้านิ่งก็อร่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตราบใดที่ ป้านิ่งยังไม่ ยังไม่ปิดหนีไปไหนนะเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆฮะ เอฟ ซี ที่ห่างหายจากร้านป้านิ่งไปก็ มาได้แล้วนะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างเนี้ย
อืม
อืม อืม
อืม
อืม กินเยอะเกิน ให้พี่โอโดชิมช้อนหนึ่งฮะ อืม ไม่ได้ติดไมค์นะ เสียงจะ เสียงกรอบจะเข้าหรือเปล่า
อือฮึ
อืม มันเป็นเพราะพัดลมป่ะเนี่ย ฝากช้อนกับพี่โด นี่หมูกรอบ
ถึงครับ
ใครไม่เคยทานมาทานมาชิมนะ ผัดไทยหมูกรอบร้านป้านิ่ง
อืม อืม ก็ อืม
แต่เสียใจสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ไกลๆนะ
อืม
ป้านิ่งไม่มีให้สั่งแก๊ป
เป็นไง
แต่ว่ามีส่งแต่ส่งด้วย มอไซค์บ้านป้านิ่งเอง เพราะนั้นก็ใกล้ๆในหมู่บ้านแถวๆเนี้ยฮะ
อืม
แถวถนนอิสรภาพ
ร ถรถ
ไม่เกินโพสามต้นไม่เกินไม่ไม่เกินพันนก
ครับ
แต่ว่าจรัญก็ ไม่เกิน สถานีรถไฟ เอ่อสถานีรถไฟ จรัญสิบสาม หมูกรอบ ใครที่เดี๋ยว ค่อยโหวตนะ อยากให้ผมมาเรื่อยๆดู เมนู ป้านิ่ง หลายๆเมนูนะเดี๋ยวจะมาชิมให้ ถ้าชอบบอกว่าอ่า มาถ่ายเมนูป้านิ่งให้หน่อยเดี๋ยวจะมาวัน มื้อกลางวันมากินที่นี่ ช่วงนี้มากินที่นี่แล้วก็สั่ง หลายๆอย่าง สั่งเป็นกับข้าวก็ได้นะต้มยงต้มยำผัดนู่นผัดนี่แล้วก็ ข้าวเปล่า นั่งกินกันเป็นครอบครัวก็ได้ผม ครูตั๊กอะไรเคยมา ไข่เจียวข้าวอะไรเงี้ยแล้วนั่งกินกันสามคน ถ้าผมมามานอนคอนโดผมก็จะมันตรงนี้ครับเป็น เป็นเป็นครัวเป็นร้านอาหารของผม แล้วบนคอนโดก็จะไม่ ไม่ไม่ค่อยอยากทำอาหารอะไร อืม <coughs> โอ้ยไอ ป้านิ่งผัดอะไรเนี่ย <coughs> กะเพรา เฮ้ย อืมมาถึงนี่อ่ะสุดยอดไม่สุดยอดนะขนาดร้านเปิดโล่งอย่างนี้ ไอทั้งร้านจามทั้งร้าน กะเพราป้านิ่งเด็ดมากนะเพื่อนๆวันหลังพามาดู โลอร่อยไหม
ครับ
ครบเครื่อง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แบบเป็นร้านผัดไทยโดยตรงร้านราดหน้าโดยตรงนะ แต่ว่าป้านิ่งผัดอร่อยกว่า <laughs> หรืออร่อยเพราะตามใจคนสั่งหรือเปล่า ทำท้ายๆต้องช้อนฮะ เก็บให้หมด เครื่องดื่ม เมื่อกี้ดูดไป อึกนึงละ เข้มข้นครับมีขนาดน้ำแข็งละลายเนี่ย ชามะนาวพี่โอโด้ก็ปืดเดียวหมด อืม อร่อยสุดยอดครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ก่อนจบ ในเมื่อร้านป้านิ่งเขาเป็นอาหารตามสั่ง คลิปนี้อาโหวตมาว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปให้ผมกินอะไรร้านป้านิ่ง แล้วจะมาสั่ง เดี๋ยวเดินไปถามว่าป้านิ่งเขามีเมนูอะไรอะไรบ้างเนาะ อาจารย์ไปกินอันนี้ร้านป้านิ่งให้ดูหน่อย อ่า แล้วเดี๋ยวจะมาจัดให้ครับ อืม โน่มีความสุขเลยได้กินของอร่อย อ่ะ ปิดคลิปให้พ่อหน่อย
ที่ชอบอ่ะ ถ้าชอบก็ได้เลย ถ้าชอบฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยมาด้วยนะครับเจอกันต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อืม จะไม่ปิดจริง เดี๋ยวเดินไปขอบคุณป้านิ่งก่อน เดี๋ยวเดินไปถามเมนูป้านิ่งก่อน ให้เพื่อนๆจะได้ request ป้านิ่งโอเลี้ยงอร่อยมาก ผมดีชอบโอเลี้ยงโบราณ ชงเองเลยเหรอฮะ
ลงเอง
โอเค เดี๋ยววันหลังมากินบ่อยๆ
อ่า
เอ่อ ผมบอกกับ เอฟ ซี บอกว่าอยากให้มาถ่ายบ่อยๆ เอ่อ request มาว่าอยากให้ผมมาชิมอะไรของป้านิ่ง ป้านิ่งมีอะไรบ้างนะเด็ดๆ
อ๋อเหรอ
อ่ะ เด็ดๆตอน
อ๋อเหรอเด็ดเด็ดเหรอ
ที่คนสั่งบ่อยๆของป้านิ่งอ่ะ
ก็จะเป็นพวกหมูกรอบอ่ะ
หมูกรอบผัดกะเพรากะเพราอย่างนี้นะ
อ่าคนจะสั่ง กะเพราพริกแกงอะไรเงี้ยหมูกรอบพริกเผาอะไรสารพัดประมาณนั้น
แล้วก็พวกแกง
ก็มีแกงเขียวหวาน
ต้มยำ
เขียวหวานแกง
อ๋อเขียวหวานทำได้เลยใช่ไหม
ทำได้เลย
ทำเป็นเป็นจานจาน
เนื้อหมู เนื้อหมูอะไรทำเป็นจานๆเป็นถ้วยๆเราจะไม่ทำเอาไว้ค่ะเป็นถ้วยๆนั่นแหละ
อ๋อ อ่า อ่าเท่าไหร่ครับของผมวันนี้
อ่าร้อยห้าสิบห้าค่ะจาน
ร้อยห้าสิบห้าคิดค่าน้ำแล้วเนาะ
ค่ะ รวบเรียบร้อย ปุ๊บ เอานี่ละ
จ้า
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ อร่อยไหมเด้อ
นะครับ
อร่อยไหมเดี๋ยวมาอีก
อร่อยไหมค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ป้านิ่งให้นั่งแล้วต้องมาอีก นะครับขอบคุณป้านิ่งครับสวัสดีครับบอกเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึง
ศูนย์สองสี่หนึ่งสองเจ็ดแปดสามเก้าค่ะเบอร์บ้านนะคะค่ะเบอร์เบอร์ป้านิ่งก็ศูนย์แปดห้าสี่แปดหนึ่งสองเก้าหกห้า
อ่า อ่าโอเคครับเดี๋ยวขึ้นตัววิ่งไว้
จ้า
สวัสดีป้านิ่งครับด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย มาทุกวันอยู่แล้วแต่ไม่ให้นั่ง
ลุงสุชาติลุงสุชาติวัน
เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ